สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก เสนอบทความพิเศษโดย อาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะฮ์ดะฮุลาชะรีกะละฮ์ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮุ อัลลซีอัรซะละฮุบิลฮุดาวะดีนิลฮัก ลิยุซฮิเราะฮุอะลาดีนิกุลลิฮวะลากัริฮัลมุชริกูน อัมมาบะดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับ พี่น้องผู้ติดตามรายการทุกท่านนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเราได้คุยกันเรื่องราวของซูเราะห์กาฟีนะครับ ซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันนะฮะหลายๆความเข้าใจนะครับ ซูเราะห์กาฟีนี่เป็น ซูเราะห์ที่สิบแปดนะครับ ในอายะห์กุรอาน เขาก็จะสนับสนุนนะฮะบอกกล่าวในเรื่องของการที่เราจะได้มีโอกาสอ่านซูเราะห์กาฟีในวันศุกร์ เพราะว่าผลจาก การอ่านแล้วก็ความดีในวันศุกร์ด้วยนะฮะเพราะวันศุกร์เป็นวันดี วันที่นบีอาดัมเกิดนะครับเป็นวันที่ จะได้เข้าสวรรค์กันนะครับในวันศุกร์เหมือนกันนะฮะ ความประเสริฐของวันศุกร์เนี่ยมีมากเลยนะครับมีมาก นั้นจึงได้สนับสนุนให้วันศุกร์มีการนมาซจุมอะห์เกิดขึ้นนะครับเพื่อจะได้ ไปมัสยิดแล้วก็ มีการฟังคุตบะห์หรือที่เรียกว่า อะไรฮะ หนึ่งเจ็ดวัน เข้าสู่เรานะว่างั้นนะครับหนึ่งครั้งบางคนจะไม่ได้เข้าสู่เรา มาเลยในตลอดหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเขาก็มีการสนับสนุนบอกกล่าวแล้วก็ แนะนำกันนะครับให้ไปมัสยิดกันในวันศุกร์กันนะครับก็มีการอาบน้ำ ทำความสะอาดร่างกายก็เช่นเดียวกันนะบางทีการอาบน้ำเราอาจจะอาบแบบ ไม่ทั่วร่างกายทีเดียวนะแต่ว่าวันศุกร์เนี่ยเขาก็ให้อาบให้ทั่วร่างกายนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะฉะนั้นความดีในวันศุกร์เนี่ยมีมีมีเยอะหลายคนก็มักจะทำบุญกันในวันศุกร์ นะมีการบริจาคกันเรื่องไปมัสยิดก็ นะฮะสนับสนุนมัสยิดบ้างนะครับบริจาคให้กับคนยากไร้บ้างนะฮะก็ถือเป็นวันดีกัน ฉะนั้นวันดีเหล่านี้ก็มันต้องเสริมด้วยอีหม่านด้วยนะไม่ได้ไม่ได้เฉพาะเรื่องของบริจาคอย่างเดียวนะครับ การอีหม่านก็คือการที่เราหนึ่งได้ไปมัสยิดได้ไปเสริมอีหม่านได้ฟังคุตบะห์แล้วเนี่ยครับที่สำคัญก็ยังได้อ่าน ซูเราะห์กาฟีด้วยซึ่ง ในประเด็นแรกที่เราคุยกันบอกว่าเป็นการเสริมอีหม่านเพราะว่ามีเด็กหนุ่ม อินนัลลซีนะกอลูร็อบบุนัลลอฮ์นะครับ คนที่กล่าวว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า สำคัญ นะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้กล่าวเลยนะครับว่าร็อบบีอัลลอฮ์ อัลลอฮ์คือพระเจ้าของเรา มันไม่ถูกฝังลงไปในจิตใจนะครับพอเราได้กล่าวปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกว่ามีพละมีกำลังวังชาเกิดขึ้น ฉะนั้นการต่อสู้ของเด็กหนุ่มใน ในยุคนั้นเนี่ยนะครับที่มีกษัตริย์ บังคับนะครับ ให้กราบไหว้สิ่งอื่นเนี่ยไม่กราบไหว้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือกราบไหว้อัลลอฮฺด้วยกราบไหว้สิ่งด้วยเนี่ย ทำให้เด็กหนุ่มเหล่านี้กลุ่มหนึ่งนะครับ เขากล่าวกันว่าประมาณสัก แปดคนนะฮะบางคนก็อาจจะบอกหกนะฮะก็มีรายงานที่ไม่แน่ชัดแต่ว่าผลสรุปอยู่ที่แปดรวมทั้งสุนัขด้วยหนึ่งตัวนะอยู่ที่หน้าปากถ้ำนะครับ อันนี้ก็บางทีก็มีรายงานว่ามีการบันทึกรายชื่อไว้หน้าปากถ้ำนะครับอันนี้เป็นรายละเอียดที่ เราสามารถศึกษาได้แต่ผลที่เราอยากจะบอกคือเด็กหนุ่มเหล่านี้เนี่ยเขาหนี หนีความอาธรรม หนีความไม่ถูกต้องนะครับ ไปหาสิ่งที่ถูกต้องนะครับหนีเข้าไปอยู่ในถ้ำเลยนะซึ่งแน่นอนก็ทำให้การค้นหานั้นหายากลำบากหาไม่เจอนะครับก็เด็กหนุ่มเหล่านี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาหลับไป ด้วยอีหม่านความศรัทธาเนี่ยเขาหลับไปนะครับ แล้วก็อยู่ในถ้ำนั้นเป็นเวลาสามร้อยกว่าปี นะครับสามร้อยเก้าปีนะ เมื่อเด็กคนนี้ตื่นขึ้นมากลุ่มหนึ่งนี่ครับผ่านไปแล้วสามร้อยกว่าปีตื่นมาคนเราเวลาตื่นมาจากที่นอนหรือว่าตื่นมาจากการหลับเนี่ยมันจะรู้สึกหิวนะ นะสังเกตได้จากพวกเรานี่เวลาเรานอนแล้วตื่นมาก็จะหิวนะหาอะไรทานนี่ก็หาทานก็บอกว่าออกไปแล้วเอาสตังค์นี่นะครับที่อยู่ในกระเป๋าเนี่ยไปซื้อของ ตอนที่ออกไปซื้อเนี่ยมันมีปัญหาว่า ชาวบ้านเนี่ยเขาไม่รู้จักแล้วสตังค์มันเปลี่ยนไปตั้งสามร้อยปีนะ นี่มาจากไหนเอาเงินอะไรมาซื้อนะครับถ้าเป็นบ้านเราวันนี้เอาสตังค์รูมาซื้อนี่ไม่มีใครก็เอาเลย นะครับ เพราะว่าไม่รู้จักเขาเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ ก็ถามหาถึงกษัตริย์ที่ในยุคนั้นนะครับบอกโอ้ผ่านมาตั้งสามร้อยปี นะครับ ความมหัศจรรย์ตรงนี้ที่อยากจะบอกว่า อำนาจของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะให้ได้ นะครับตายแล้วให้ฟื้นได้หนึ่งเลยนะครับ อำนาจที่ทำลายล้างบุคคลที่อธรรม ต่อบุคคลอื่นนะครับ เช่นในการศรัทธาเนี่ย เป็นสิทธิของทุกๆคนที่สามารถจะเลือกศรัทธาได้นะครับ บางคนก็เป็นมุสลิมบางคนก็ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยก็เลือกเอานะครับอย่างที่วันนี้เราเห็นได้ว่า หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมพระเจ้าไม่ให้เป็นศาสนาเดียวกันเลย เห็นไหมหรือว่า กราบไหว้อัลลอฮ์องเดียวเลยที่หลายคนมักจะตั้งคำถามถ้าพระเจ้ามีอำนาจจริงๆเอาทีเดียวเลยถูกหมดเลยได้ไหม ไม่ได้ พระองค์ให้มาเลือกเนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้เราเรามีสติปัญญาเราเลือกได้เราก็ต้องเลือกเลือกเลือกสิ่งที่ถูก นะครับที่เราบอกแล้วว่าเราเลือกสิ่งที่ถูกในถูกที่เป็นธรรมความถูกต้อง อิสลามจึงมาด้วยความถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นธรรมที่สุด นะเพื่อให้เราได้เข้าใจว่าแนวทางของคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยเขาวางบนมาตรการด้วยกับอำนาจของพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงสร้าง โลกนี้ และก็ให้เป็นให้ตายอย่างที่เราทำความเข้าใจกันในช่วงแรกของ ซูเราะห์กาฟีซึ่งจะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้และให้เกิดความมั่นใจในความศรัทธาต่อพระเจ้าอย่างแท้จริงครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเราจะได้มาทำความเข้าใจในซูเราะห์กาฟีกันนะเพื่อสร้างอีหม่านความศรัทธาของเราต่อไปและก็เติมเต็มนะครับให้เราหนักแน่นในศาสนาอิสลามมากขึ้นครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน